สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมก็จะพามาพบกับพี่น้องคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคนดีของแอมนะคะสำหรับพี่น้องคู่นี้นะคะ เธอก็ได้ฟันฝ่าอุปสรรคหรือเรื่องร้ายๆมาก็มากมายนะคะ พี่น้องคู่นี้นะคะ มีความเข้มแข็งเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีความอดทนมัธยัสถ์กตัญญูนะคะ ซึ่งเป็นแสงสว่างให้เธอปฏิบัติคุณงามความดีนะคะ แต่เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่วัยอันเดียวกันนี้ อาจจะ ผ่านพ้นอุปสรรคมาได้ไม่มากนะคะ แต่สำหรับเธอนี่นับว่าเป็นคนดีและเป็นที่รักของทุกๆคนค่ะ
ตื่นเช้ามาก็ช่วยตาค่ะ ช่วยตานึ่งข้าวทำกับข้าวก็ไปตลาดค่ะ
ส่วนหนูก็ต้องทำอาหารบ้าง บางครั้งก็น้องก็ช่วยบ้างอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะกวาดบันไดล้างถ้วยจานแล้วก็บางครั้งก็กรอกน้ำบ้างค่ะ ก็คือหน้าที่ที่บ้านคือไม่ได้แบ่งกันรับผิดชอบคือว่าช่วยกันทำหมดค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์มาก็ตื่นเช้ามาก็ช่วยงานตอนเช้าก่อนค่ะ แล้วก็ซักผ้า แล้วก็ จะไปช่วยเพื่อน ป้าของเพื่อนขายผลไม้ค่ะ ก็ ตื่น6 โมงแล้วก็จะมีเพื่อนเขาจะมารับเขาไม่มีรถค่ะ เพื่อนเขาจะมารับไปช่วยกันขายของตอน7 โมงเช้าค่ะ
บ่ได้ครับ <coughs> ได้บอกจะได้ครับ ไปตามที่ผมบอกนะ <laughs> ดีใจครับ <laughs> ก็ดีใจ ดีใจอันหลานสองคนนี่นะดี
ส่วนใหญ่เงินที่มาใช้ในครอบครัวหรือว่าเกี่ยวกับการเรียนของหนูก็มาจากทุนการศึกษาที่โรงเรียนแนะนำแล้วก็ให้ส่งเรียงความหรือว่าขอทุนอะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็จะได้เงินตรงนั้นนะคะ ก็เลยต้องสอนน้องให้ประหยัดมีความรับผิดชอบแล้วก็ตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด
พี่เขา รักเราเหมือนกับแม่เราค่ะพี่เขาบอกว่า แม่ไม่อยู่แล้วให้เชื่อฟังพี่บ้างอะค่ะ ก็น้องก็เชื่อฟังพี่มาตลอดนะคะก็ ที่ผลการเรียนดีก็พี่เขาก็ช่วยเหมือนกันอะค่ะกลับบ้านกลับมาก็ไม่เข้าใจอะไรก็ช่วยติวให้อะค่ะ
เป็นเด็กดีมากๆเรียนหนังสือดีค่ะ เรียนหนังสือดีมาตลอด 3.8 3.9 ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับเกียรติบัตรของนักเรียนที่เรียนยอดเยี่ยม นะเปิ่นจะให้ความร่วมมือทุกกิจกรรมที่โรงเรียนเสนอ แต่ก็โรงเรียนจัดแต่ก็ให้ความร่วมมือกับเพื่อนๆซึ่งน่าชื่นชมก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็จะเป็นแรงดันทุกๆอย่างจะเป็นกำลังใจตลอดหมายความว่าจะพยายามช่วยให้สองคนไปถึงฝั่งให้ได้ในฐานะของครูคนหนึ่งค่ะก็ฮักเหมือนลูกค่ะ
ก็อยากเป็นพยาบาลค่ะแต่ อยากไปช่วยเหลือ ไปเรียนมาแล้วก็มาช่วยเหลือ พยาบาลให้กับคนทางบ้านน่ะค่ะก็ที่นี่เขาไม่ค่อยมีพยาบาลมากค่ะก็จะมาก็จะอยู่ไกลค่ะอยู่ อีก3-4บ้านกว่าจะถึงอะค่ะมันไกลบางครั้งที่นี่เขา บางครั้งมันฉับพลันใช่ไหมคะเกิดอุบัติเหตุอะไรพวกนี้แล้วก็เขาไปไม่ทันน่ะค่ะอยากเอามาจะมาพัฒนาที่ตำบลของเราบ้านของเราค่ะ
อยากเป็นพยาบาลอะไรก็ได้เกี่ยวกับ เป็นพยาบาลสี่เหล่าอะค่ะก็คือได้ฝึกระเบียบวินัยแล้วก็ได้ฝึกความอดทนของตัวเองด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็สามารถที่จะนำความรู้นั้นมาแบบ บอกเล่าอะไรให้กับครอบครัวหรือว่าญาติๆหรือว่าผู้อื่นที่ต้องการจะรับรู้
ส่วนตัวที่ได้รู้จักกับ พี่เปียแล้วก็น้องปาล์มนะคะ น้องปาล์มก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีร่าเริงนะคะ พูดจาอ่อนหวานค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอกันระหว่างทางเดินกลับบ้านหรือว่าแถวแถวโรงเรียนก็จะทักทายกัน น้องเขาก็พูดอ่อนหวานมีความ นอบน้อมถ่อมตน ส่วนพี่เปียก็เป็นคนร่าเริงค่ะ จากประวัติที่ทราบมาก็พี่เปียไม่มีแม่ สำหรับหนูคิดว่าถ้าเกิดว่าหนูขาดแม่หนูคงแบบว่าทำตัวไม่ถูกแต่พี่เปียเขาไม่มีแม่ แต่เขาเป็นแม่ให้กับน้องสาวของเขาได้ เป็นทั้งแม่ แล้วก็พี่เปียเขาก็เรียนเก่ง แบบว่าถ้ามีแบบว่างานอะไรนะคะ พี่เปียเขาก็จะแยกแยะเวลาได้ถูกต้อง แล้วก็ เป็นผู้หญิงที่แบบว่าน่ารักค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นน้องสาวได้ก็อยากจะเป็นน้องสาวของพี่เปียค่ะ
หนูก็บางครั้งก็เห็นเพื่อนมีความสุข มีหนังสืออ่านบ้าง แล้วก็มีเงินใช้ แต่หนูก็ คิดเหมือนกันว่า ก็ถ้ามีเงินใช้เราก็จะสบาย แต่ เพื่อนเขาบอกว่าถ้าเขาไม่มีเงินเขาก็ จะไม่ทำอะไร หนูก็บอกว่า ขนาดหนูบางครั้งหนูไปโรงเรียนก็ไม่มีเงินสักบาทที่จะไปใช่ไหมคะ แล้วก็ บางครั้งก็ห่อข้าวไปบ้าง เพื่อนเขาก็จะมาเอาขนมอะไรมาให้กิน แต่หนูก็ขอบคุณ แล้วก็เกรงใจเพื่อนบ้างค่ะ ก็บางครั้งหนูไม่มีเงิน หนูก็ เห็นเพื่อนเขามีเราก็อยากมีบ้าง แต่ ก็อดทนนะคะว่าตาสอนให้ประหยัด แล้วก็ขนมมันก็ไม่จำเป็นตลอดเวลาใช่ไหมคะ ถ้ากินข้าวอิ่มกว่า ขอบคุณแม่ที่สอนหนูตั้งแต่หนู จบป.6 แม่ก็เสียชีวิตค่ะ แม่ก็สอนบัดนั้น หนูก็สอนหนูจนแม่ตาย แม่ตายต่อหน้าหนูค่ะ หนูก็จะจำแม่ไว้ว่าหนูจะตั้งใจเรียน เพื่อให้วิญญาณของแม่ ได้ดีใจบ้าง เพราะแม่ก็อยู่ไม่นาน แล้วก็หนูก็ขอบคุณตาที่สอนหนูตั้งแต่เล็กแต่น้อย แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้คำปรึกษาแก่หนู แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูแลหนู ขอบคุณเพื่อน แล้วก็น้องๆทุกคนที่รักหนูค่ะ อยากให้พวกพี่ๆน้องๆทุกคน ตั้งใจเป็นคนดี มันไม่สายที่เราจะทำดีได้ สังคมก็จะดีไปด้วย แล้วตัวของเราก็จะดีด้วยค่ะ ทำให้คนรอบข้างมีความสุขค่ะ
การดูแลน้องก็เหมือนกันนะคะ ก็คือว่า เราก็ไม่ได้ พิเศษอะไรนะคะ ก็คือว่าสอนขอให้เขาเป็นคนดี ขอให้เขา ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ที่เขาได้รับมอบหมายมาจากคนอื่น หรือว่าใครก็ตามอะค่ะ ก็คือทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็พอ ปัญหาทุกอย่างอะค่ะ มันมีทางออกนะคะ ก็พึงคิดเสมอว่าทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าไม่ดีอะไรก็ตามอะค่ะ ถ้าเราคิดว่า เราทำดีแล้ว ก็ถือว่า เราทำดีที่สุดแล้วอะค่ะ ก็คือทำอะไรให้ดีที่สุด ก็ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบหรือหน้าที่อะไรต่างๆอะค่ะ ก็ถ้าเรามีความรับผิดชอบ เรารู้หน้าที่ ก็คงจะมีสิ่งดีๆที่ มีเหลือให้เราบ้างค่ะ
เก็บความรัก จากคนทั้งหลายเก็บเมตตาไว้ ที่นี่ เก็บไมตรี โลกมี เก็บสิ่งดีไว้ในใจ เก็บทุกสิ่งไว้ให้ลูก แม่สอนปลูกเอาไว้ให้ แม่เก็บฝันถึงวันไกล ยอดดวงใจเป็นคนดี แม่เก็บฝันถึงวันไกล ยอดดวงใจเป็นคนดี